สวัสดีครับ ท่านผู้ที่สนใจการเขียน ภาพทิวทัศน์ด้วยสี poster นะครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดสองแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการเขียนต่อเนื่องจากชุดที่แล้ว สำหรับการเขียนสี poster จริงๆปัจจุบันเนี่ยจะหาผู้ที่ถ่ายทอดได้ยากมากนะครับเพราะว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยการเขียนภาพด้วยสีน้ำเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมสูงมากกว่า เพราะว่า ปัจจุบันมีผู้ที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับสีน้ำมากมายรวมทั้งตำรับตำราก็มีเยอะเหลือเกินในท้องตลาดในขณะนี้แต่สำหรับสี poster นี้ค่อนข้างจะหายากรวมทั้งตำราก็ไม่ค่อยจะมีในท้องตลาด อันที่จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยการเขียนภาพ ด้วยสี poster ทั้งที่ปัจจุบันยังมีการเรียนการสอนกันอยู่ในระดับชั้นมัธยม ซึ่งบ่อยครั้งที่มีการประกวดการเขียนภาพด้วยสี poster ก็ไปพบนักเรียน หลายคนมีฝีไม้ลายมือดีมากทีเดียวแต่ว่ายังขาดเทคนิคในการเขียนสี poster ก่อนอื่นสำหรับตัวผมวันนี้ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ถึงกับเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะชี้ผิดชี้ถูกในเรื่องสี poster ได้นะครับแต่พยายามที่จะนำประสบการณ์บางส่วนที่ได้รับรู้มาจากอาจารย์บางท่านแล้วก็จากประสบการณ์ตัวเองที่ได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้สี poster มาตลอดนะครับ ถ้าหากว่ามีส่วนไหนที่ผิดพลาด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำแนะนำจากผู้ที่รู้จริงในเรื่องสี poster เอาละครับวันนี้ก็ เราจะมาเรียนรู้ ส่วนต่างๆของสี poster ก็คือเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่จะนำมาใช้อำนวยความสะดวกในการเขียนสี poster นะครับ ก่อนอื่นก็มารู้จักกับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเขียนสี poster ก็มีไม่มากนักนะครับแต่ว่าบางสิ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับอย่างเช่นผ้าเนี่ยผมจะใช้ถึงสองผืนจะมีผ้าแห้งกับผ้าเปียก ทีนี้มันจะใช้ยังไงระหว่างผ้าแห้งกับผ้าเปียกเดี๋ยวก็จะเรียนรู้กันต่อไปในการเขียน ให้ดู นะครับ แล้วก็ถัดไปนี่ก็จะเป็น เครื่องมือในการเขียนสี poster ก็จะเป็นพู่กัน อย่างเช่นอันแรกนี่จะเป็นฟองน้ำ นะครับเป็นฟองน้ำแล้วก็จะมีพู่กัน พู่กันแบน ที่ขนนุ่มแต่ว่ามีสปริงนะครับ มีสปริง อย่างเช่นพู่กันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีขายเยอะมากในท้องตลาดหลายๆยี่ห้อนี้ก็ต้องไปเลือกแล้วก็ทดลองนำมาใช้กันดูก่อนนะครับว่าอันไหนที่เราจะใช้ได้ดีก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนที่จะใช้พู่กันนะครับ ต่อไปก็สีสีที่เราจะเลือกใช้ก็ต้องสีที่มีคุณภาพ พอสมควรในปัจจุบันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจานสีจานสีนี่ ก็ต้องมีพอสำหรับที่จะเขียนเพราะว่า จานสีเนี่ยเราก็ต้องใช้ เยอะพอสมควรนะครับในการเขียนสี poster อย่างเช่นจะมีทั้ง ที่กว้างแล้วก็ที่แคบ ครับก่อนที่เราจะเขียนภาพไหนสักภาพหนึ่งเราก็ต้องกะเกณฑ์ก่อนว่าเราจะใช้สีอะไรในบรรยากาศของสีตรงนี้ งั้นก่อนที่จะเขียนเราก็ต้องเตรียมสีให้เรียบร้อยซะก่อน สมมติว่าตอนนี้เราจะเขียนบรรยากาศของ background ท้องฟ้านะครับท้องฟ้าเราก็ต้องเตรียมสีให้พร้อม สีทุกสีเนี่ยพยายามผสมด้วย สีขาวนะครับเพราะสีขาวนี่จะเป็นตัวประสานในการเขียนภาพสี poster นั้นผสมสีเนี่ยพยายามที่จะไม่ให้เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะครับ เราจะใช้สักกี่สีก็ต้องเตรียมให้พร้อมให้หมด นะครับทีนี้เมื่อเราเตรียมสีสมมติเราจะใช้ประมาณสักสี่สีในขั้นแรกเพื่อที่จะทำ background ตอนนี้เราจะทำ background ในอีกรูปแบบหนึ่งในเทคนิคของสี poster นะครับ ก็คือเราจะใช้ฟองน้ำ เพื่อต้องการให้ background เนี่ยมีความนุ่มเราก็จะใช้ลักษณะ มีกระดาษที่เปียก งั้นฟองน้ำนี่จะควบคุมน้ำให้ปริมาณเรียบเสมอเท่ากันพอดี เห็นไหมครับว่าขณะที่เราลงสีเนี่ยมันสีมันจะมีความนุ่มในขณะที่ลงไปบนกระดาษนะครับ นี่ถ้าเปลี่ยนสีเราพยายามที่จะล้างพู่กันให้สะอาด นี่ในลักษณะที่เราต้องการบรรยากาศนุ่มๆนะครับ ต้อง รวดเร็วนิดหนึ่งครับเพราะว่าสี ที่ลงบนกระดาษเนี่ยมันจะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในขณะที่เราเขียน background กระดาษก็ยังไม่แห้ง มากนักนะครับ เราก็ใช้ความรวดเร็วตรงนี้ลงเป็น background ระยะไกล อย่างเช่นถ้าเขียนภูเขาระยะไกล เราก็ใช้สีในบรรยากาศเดิมนะครับ เมื่อเขียนลงไปแล้วจะความรู้สึกว่าบรรยากาศนี้จะไกลๆถ้ารู้สึกว่าพู่กันเริ่มจะฝืดนะครับเราก็มาเช็ดที่ผ้าหมาด หรือถ้ามันฝืดมากเกินไปก็จุ่มน้ำสักนิดหนึ่ง แล้วก็ไปลูบ จะเห็นว่าสีจะเริ่มซอฟกันนะครับ หรือถ้าต้องการให้บรรยากาศมันหมอกสักนิดหนึ่งเราก็ใช้สีอ่อนๆของข้างล่างเนี่ย ไปใส่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ความรู้สึกของบรรยากาศที่ เช้าๆบรรยากาศเย็นๆ หนาวๆสักนิดหนึ่งครับ ก็จะกลายเป็นภาพระยะไกลไปทีนี้ถ้าหากเราจะเขียนระยะใกล้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องรอให้แห้ง ก่อนนะครับ ครับระยะต่อไปนะครับตอนนี้เรารอจน background ทั้งหมดเนี่ยแห้งเรียบร้อยหมดแล้วเราก็เตรียมสีที่จะเขียนระยะต่อไปตอนนี้ให้มันเข้มกว่าระยะไกลนิดเดียวบรรยากาศสีก็พยายามอย่าให้โดดไปจากของเดิมมากนักนะครับพยายามใช้บรรยากาศเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะเขียนต้นไม้ระยะไกล ซึ่งระยะนี้ก็ยังไม่ต้องการความละเอียดมากเกินไปนะครับ ทีนี้ระยะไกลถ้าเราต้องการ feeling ของใบไม้ก็จะเป็นหน้าที่ของพู่กัน ปลายบานหรือบางคนอาจจะเรียกว่าพู่กันไม้กวาดนะครับเพราะลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆไม้กวาดมากทีนี้เราจะใช้ใช้ลักษณะแบบกระทุ้งนะครับ ซึ่งจะได้อารมณ์ของใบไม้ระยะไกล ทีนี้ช่วงต่อสำหรับช่วงต่อตรงนี้ สีมันเริ่มแห้งเราจะทำยังไงให้สีมันต่อเนื่องกันเราก็พยายามสร้างตรงนี้ให้มันมีความหมาดสักนิดหนึ่งเพื่อให้สีมันเริ่มที่จะละลายออกมาหรือให้สีมันพองตัวมานิดหนึ่งเราก็จะเริ่มเกลี่ยอย่าให้พู่กันเปียกเกินไปนะครับแค่มันหมาด การควบคุมก็คือใช้ผ้าเปียกเนี่ยครับให้มันหมาดเราก็จะสามารถเกลี่ยสีแห้งซึ่งในเทคนิคตรงนี้หลายคนอาจจะบ่นว่าสี poster ถ้าหากมันแห้งแล้วเนี่ยไม่สามารถเกลี่ยได้ไม่จริงนะครับถ้าหากว่าเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของสี poster สักนิดหนึ่งจะรู้ว่ามันไม่ยากเกินครับตรงไหนที่แห้งเราก็พยายามที่จะใช้น้ำไปลูบมันให้มันเปียกพอเปียกเราก็เริ่มที่จะปัด ปัดด้วยน้ำหนักเบาๆนะครับอย่าให้หนักเกินไปเพราะถ้าหนักเกินไปก็จะได้ยินเสียงบ่นจากหลายๆคนอีกแล้วว่าถ้าหากว่าเราปัดเกินไปมันก็จะทำให้สีเก่าเนี่ยขึ้นขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความเบาของมือของเรา แล้วก็ประกอบกับว่าพู่กัน อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าพู่กันเนี่ยเราต้องหามาพู่กันที่มันนุ่มพอสมควรแล้วก็ปลายไม่แข็งเกินไปขน มีสปริง หรือต้องการจะให้นุ่มกว่านั้นเราก็ใช้น้ำเปียกๆแล้วก็ใช้แปรงปัดพู่กัน อีกอันหนึ่ง เห็นไหมครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยบางครั้งก็มีความจำเป็นอย่างมากที่จะสร้างงานแต่ละส่วน ทีนี้เราก็จะได้เป็นสองระยะนะครับตอนนี้ก็คือระยะไกลระยะกลาง ต่อไปก็จะเป็นระยะสุดท้ายก็คือระยะ ใกล้ ตรงนี้เราก็ต้องรอแห้งอีกนะครับ ต่อไปก็จะขอแนะนำอุปกรณ์หรือตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นไดร์เป่าผมนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เรารอแห้ง เราก็สามารถที่จะใช้ไดร์เนี่ย เป่าให้มันแห้งเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อร่น ระยะเวลาในการ เขียนภาพของเรา ต่อไปก็จะเป็นการลงน้ำหนักในขั้นสุดท้ายซึ่งขั้นสุดท้ายนี้เราค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดมากกว่าส่วนอื่นๆนะครับก็ตอนนี้เราจะใช้สีกลางๆนะครับสีนี้จะโดดเด่นกว่าระยะสองระยะก็คือจะมีความ ไม่เข้มแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับแต่สีนี้ค่อนข้างจะเบรกสักนิดหนึ่งการเบรกสีก็คืออย่างสมมติว่าเราจะใช้ในโทนสีร้อนหรือสีแดงสีน้ำตาลเราก็พยายามที่จะใช้สีตรงกันข้ามมาเบรกจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินก็จริงๆก็เป็นสีของบรรยากาศที่จะเอามาเบรกเพื่อไม่ให้สีเนี่ยโดดมากเกินไปจากภาพ background ตรงนี้เราจะลงสีกลาง นะครับสีกลาง สีกลางลงลักษณะแบบเรียบก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมาแบ่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือแบ่งน้ำหนักของแสงแล้วก็เงานะครับ สมมติว่าตอนนี้จะเป็นลักษณะโขดหินนะครับเป็นโขดหินโขดหินนี้เราจะมีต้นไม้อีกซ้อนเข้าไป ทีนี้เราก็จะได้ระยะไกลของฟอร์มต้นไม้และฟอร์มโขดหินทั้งหมดแล้วนะครับแต่ยังเป็นน้ำหนักกลางอยู่มันจะไม่ไม่มีมิตินะครับทีนี้เราจะทำยังไงให้ต้นไม้แล้วก็โขดหินเนี่ยมีมิติหรือถ้าดูเป็นโขดหิน เราก็ต้องใช้ สีสว่าง นะครับสีสว่าง ก็คือเป็นสีของแสง ฉะนั้นสีของแสงนี้เพื่อไม่ให้มันกระโดดเกินไปเราก็พยายามที่ใช้ สีของก้อนหินเดิม แล้วก็ใส่สีสว่างไปอีกนิดนึง ซึ่งช่วงนี้เราจะไม่ให้แสงเยอะเกินไปนะครับ อาจจะใช้บางๆก็ได้นะครับ ใช้บางๆ นี่ทำยังไงให้บางก็คือใช้ผ้าเปียกเนี่ยค่อยๆซับนิดหนึ่งค่อยมาปาด ตอนนี้แสงยังไม่จัดมาก แสงนี้เราค่อยๆเพิ่มเป็นสัก สองสาม ระยะก็ได้นะครับ ตอนนี้เราลงระยะแรกไปก่อน แสงยังไม่จัดมาก เพื่อให้เกิด มองเห็นมิติของก้อนหินนะครับ ส่วนที่เราจะปาดแสงนี่ก็คือส่วนที่อย่างเช่นส่วนที่นูนที่สุดของก้อนหิน ส่วนไหนที่นูนที่สุด แล้วไปทิศทางที่แสงสว่างมาตรงนั้นก็จะสว่างนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เป็นสองระยะหรือเป็นสองน้ำหนักในโขดหิน แต่ก็ยังไม่มีมิติ เพราะว่ายังขาดน้ำหนักเข้มอยู่นะครับ ก็คือน้ำหนักที่สาม ตอนนี้เราพยายามที่จะทำให้เกิดน้ำหนักที่สาม นี่ในการผสมสีแต่ละครั้งก็ต้องเช็คดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราลงในจานสีมันฝืด ก็แสดงว่าสีมันแห้งเกินไป นั้นเราก็ต้องใช้น้ำเข้ามาช่วยนิดนึง พอเริ่มรู้ว่าสีเนี่ยมันไม่ฝืดเกินไป แต่ก็อย่าให้เปียกมากงั้นใช้ผ้าเปียกซับสักนิดหนึ่ง